สวัสดีครับผมวันนี้พบกับหนุ่ยอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมขึ้นไปอุจจาระที่ห้างมาฮะ ไปเจอรองเท้ามาคู่หนึ่งครับ เป็นของแบรนด์อะไรสักอย่างไม่รู้แต่ราคาโคตรถูกเลย นี่ครับผม เป็นรองเท้าสเก็ตบอร์ดนะฮะ ราคาที่ถูกมาก ดูดีไซน์ของเขา ดำพื้นกำ ข้างล่าง ความนุ่มคือตอนนี้เขาก็ไม่ได้นุ่มมากนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยอะแต่ว่าดีไซน์โดยรวมๆผมมองว่า มันคล้าย Emerica วะนะฮะแต่ว่าดีไซน์เขาดูดีนะฮะ พวกนี้นะฮะด้านนี้ สำหรับพวกที่จะ ollie kickflip นี่ก็สำหรับ heelflip อะไรอย่างเงี้ย ราคาแม่งโคตรถูกอะเก้าร้อยรอสเก็ต นี่นะฮะ โดยรวมของรองเท้านะครับ ผมว่าก็ใช้ได้นะครับ มีเชือกสำรองแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้วยสีของเขานะ ผมมองว่า ก็ดูดีเลยนะครับ ข้างในนะฮะ เรามาดูพื้นกันนี่ พื้นก็มีโฟมแค่นี้ นะข้างล่าง ข้างล่างไม่มีอะไรละ ง่ายแบบว่าเป็นแข็งๆเลย แข็งๆก็คือพื้นยางนี่เลยก็คือลงยางเลย ผมว่าถ้าเกิดคนที่ชอบแบบบางๆ ก็น่าจะถูกใจแหละ แต่ว่าพูดถึงว่าเรื่องราคา เก้าร้อย บาท สำหรับรองเท้าสเก็ตนะ เล่นสเก็ตนะ ถือว่าโคตรถูกเลยนะ มือหนึ่งนะ ไม่ใช่มือสองนะ ถือว่าโคตรถูกเลยนะ แต่ซื้อรองเท้ามาก็ไม่มีกล่องอะไรให้หรอก ก็จะมีแบบนี้แหละ เพียวๆเลย ก็คือคุณจะได้ป้ายนี้มาไซส์ของคุณอะไรแบบนี้ แล้วก็ มีเชือกสำรองให้มัดมาคนละอัน แล้วก็เป็นประมาณนี้ ดีไซน์โดยรวมผมมองว่าผมว่าชอบนะ ผมชอบดีไซน์เขานะ ก็โอเค หนังกลับ มีความหนา ตรงนี้ไม่ใช่หนังกลับนะ ตรงนี้เป็นผ้านะ เป็นผ้า ผมคิดว่าหลายๆคนคงเคยเห็นมาก่อนแหละ แล้วคงเคยซื้อมาเล่นแล้วด้วย แต่อันเนี้ยผมก็คงแบบ ผมอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ผมก็เลยตื่นเต้นนิดนึง ก็เลยแบบรู้สึกว่า เฮ้ย น่าเอามาลองดู ว่ามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับรองเท้าสเก็ตคู่ละ เก้าร้อย บาท ของยี่ห้อ อันนี้ oxelo ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะ เออนี่แหละ เดี๋ยวเราไปลองกัน มันเฟี้ยวแค่ไหน แต่ว่าผมคงไม่ได้ลองแบบว่าให้มันพังเลยนะ ผมว่าแค่แบบว่า จะลองเล่นภายในประมาณสักสิบยี่สิบนาทีอะ แล้วก็จะรู้เลยว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะว่าผม เซียนครับ เป้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามแล้วนะฮะ เราจะมาลองรองเท้ากันเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Wisdom Valley Skate Park นะครับ วันนี้เราจะมาลองรองเท้าสเก็ตกันที่เราไปซื้อมาคู่ละ เก้าร้อย บาท แว็บแรกผมใส่นะฮะ ผมรู้สึกว่า โอเคฮะ ลองดู ก็ ไม่เลวครับ ความนุ่มเหรอ ผมว่าแรกๆก็อาจจะนุ่มอย่างนี้แหละ ก็ไม่รู้นะ แต่ด้วยของผมเนี่ยผมหัวเข่าไม่ค่อยดีด้วยแหละ ผมแบบเล่นสเก็ตมานานแล้วหัวเข่าผมไม่ค่อยดี มันเลยต้องการรองเท้าที่นุ่มมากๆ แต่พอผมใส่คู่นี้ครั้งแรก ผมรู้สึกว่า ก็พอได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่มาก แต่ด้วย feeling ของรองเท้าเขาแล้ว feeling ของรองเท้า ก็โอเคอะแต่ผมมองโดยบนนะ ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกเฉยๆอะ test แรกเลย ว้าว ถือว่า เบรกได้ดีครับ มา test กัน ollie ความรู้สึกเหมือนหนังเอ้ยเหมือนยางมันแข็งๆหน่อยนึงนะ มันไม่ได้นุ่ม ไม่นุ่มมากกว่าที่ที่เราคิดไว้เออรู้สึกว่าแข็งๆนิดนึง มันไม่ได้แบบ ไม่ได้เหนียวอะ เรามาลอง kickflip ดู แต่ว่า ก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันมีความแบบ มีความกระด้างของรองเท้านิดนึง มีความกระด้าง ไม่ได้นุ่ม ไม่ได้แบบ ยาง มันไม่ได้แบบ ดูดไป ไม่ได้แย่ ผมจะทดลองให้อีกสักหน่อยหนึ่งป่ะเดี๋ยวไปลองเล่นอุปกรณ์อย่างอื่นดู Let's go.
เว้ย
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ทดลอง test เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ ก็โดยรวมผมมองว่า เก้าร้อย บาท โอเค ถือว่าผ่าน แต่ด้วยคุณภาพของเขาก็ก็ราคา เก้าร้อย บาท ไม่ได้ไม่ได้แพงเกินไป แต่สำหรับผมผมว่าไม่ค่อยนุ่มนะ เพราะว่า soft เขามันบางนิดหน่อย มันรู้สึกแบบได้ feel ถึงกับบางๆ เหมือนรองเท้าแวนที่เป็นแบบไม่ได้เป็นสเก็ตโปรอะไรเงี้ยครับ แต่สำหรับผมผมว่า เก้าร้อย บาท โอเค ลองดูครับทุกคน หาดูได้ที่ดีแคทลอนใช่ไหม ที่ไหน
ดีแคทลอน
อ่า ใช่ ก็ เก้าร้อย บาทครับ ราคาไม่แพง แต่สำหรับคนที่ชอบแบบแบรนด์หรือว่าชอบสไตล์ก็ลองเลือกยี่ห้ออื่นดูแล้วกันแต่ผมว่าสำหรับอันนี้ก็ เก้าร้อย บาทก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูแย่อะไร ก็ใช้ได้ ผมเล่นก็โอเค แต่ว่าสำหรับผม ผมว่าถ้าได้ความนุ่มอีกนิดนึงน่าจะดี อันนี้ก็หวังว่าอนาคตเขาอาจจะมีออกมาที่ดีกว่านี้ในราคาเท่าเดิม ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ผมไปซื้อผมไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปเจอแล้วก็ซื้อมาลองดู ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับผมผมไม่ได้อวยอะไรนะฮะก็แค่แบบพูดไปตามความเป็นจริง แต่ก็ใครอยากลองก็ไปลองซื้อดู โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับ channel นี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่นะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งใครที่สนใจที่จะเรียนสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ติดต่อไปที่ Skateboard Trainer ที่นี่ แล้วก็ใครที่อยากจะถามอะไร อยากจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดก็ติดต่อไปได้นะครับ ที่ Skateboard Trainer นะครับ ที่ Facebook อ่า Skateboard Trainer ก็อย่าลืมกด follow ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไปละเหนื่อย bye ลาก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะมีอะไรต่อไป ติดตามด้วยนะครับ